วันนี้มีข่าวนะพระพันปีสวรรคต งั้นเรา ความ สนุกสนานคึกคะนองอะไรนะ ช่วงนี้ก็เพลาๆหน่อย ตั้งใจ ทำบุญตั้งใจภาวนา ถวายกุศลให้ท่าน คนรุ่นหลังอาจจะไม่รู้นะ คนรุ่นหลวงพ่อเนี่ยรู้ ช่วงที่บ้านเมืองยากลำบากนะ ชาวบ้านนะไม่มีที่พึ่งทางจิตใจเลย พวกรัฐบาลพวกนักการเมืองพวกอะไร มันก็วุ่นวาย ปฏิวัติบ้างอะไรบ้าง ชาวบ้านไม่มีที่พึ่ง ผู้บริหารผู้นำอะไรก็ คิดแต่เรื่องรักษาอำนาจเรื่องแย่งอำนาจอะไรกัน มีแต่ในหลวงกับสมเด็จท่าน ค่อยๆมีบทบาท ไปพัฒนาชนบทก่อนไม่มีใครสนใจ ไปสร้าง แหล่งน้ำปลูกป่า พัฒนาอาชีพ มีคนยากคนจนไม่มีใครสนใจ พระพันปีท่านไป เอามาช่วย มาฝึกอาชีพมาเรียกเป็นศิลปาชีพอะไรเนี่ยท่านทำมานั้น งานศิลปวัฒนธรรม เก่าๆนะมันจะสูญ ทำท่าจะสูญหายไปหมดแล้วนะท่านก็พยายามไปรื้อฟื้นขึ้นมา ค่อยๆศึกษามา อันนี้ทำยังไงทำยังไง ก็คนรุ่นหลังทำไม่เป็นนะอย่างเครื่องถมเนี่ย ไม่มีใครทำเป็นแล้ว เหลืออยู่ทางนครศรีธรรมราชอะไรนะ แต่ไม่ฝีมือมันคนละแบบกัน ท่านก็ทำ โขนอะไรเงี้ย ถ้าท่านไม่ เข้าไปช่วยไว้นะก็สูญไปแล้วมันเป็น ศิลปะ นะคลาสสิกนะ ระดับชาติของเราเลยไม่มี ประเทศอื่นทำได้เหมือนเลย มันเป็นที่รวมของศิลปะจำนวนมาก ในเรื่องโขนเนี่ย ตั้งแต่เครื่องแต่งตัวการทำหัวโขน ท่ารำนะดนตรีอะไร มันเกือบจะสูญไปเพราะว่า ค่าใช้จ่ายในการจะ ดูแลทั้งนักดนตรีทั้งอะไรนะ มันสูง